กลับมาระบาดใหม่ของโควิด สิบเก้า ในช่วงปลายปีทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจมีแนวโน้มช้ากว่าที่คาดการไว้
การระบาดที่เกิดใหม่นี้เป็นสิ่งย้ำเตือนที่สำคัญว่าโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นภัยร้ายแรงสำหรับประเทศของเรา
นายกรัฐมนตรีเองก็แถลงยอมรับความจริงเมื่อเย็นวานนี้
และในช่วงเวลาเดียวกัน
โดยหากจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็จำเป็นต้องมีมาตรการควบคุมโรคที่ย่อมส่งผลทั้งชีวิตปกติและการฟื้นของเศรษฐกิจ
ณขณะนี้เนี่ย
เลขาธิการสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติประเมินว่า
ถ้าการระบาด ออกมาแล้วเรา
ทิศทางเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงครึ่งแรกยังต้องอาศัยเศรษฐกิจในประเทศเป็นตัวขับเคลื่อนไปข้างหน้า ทำให้มาตรการที่ออกมาเพื่อกระตุ้นการบริโภคและการลงทุนในประเทศระยะถัดไปยังต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องพร้อมกับติดตามประสิทธิภาพของวัคซีนโควิด สิบเก้า ว่าจะสามารถช่วยลดความเสี่ยงที่มีอยู่ได้หรือไม่รวมถึงประเมินสถานการณ์ในต่างประเทศร่วมด้วยขณะนี้จึงยังไม่สามารถคาดการณ์ทิศทางได้มากนัก
อาจจะต้องถามกลับกันนะ ว่าณขณะนี้เนี่ย ถ้าการระบาด ออกมาแล้วเราคุมมันอยู่ในระดับพื้นที่ได้ไม่ได้กระจายไปทั่วประเทศเหมือนคราวที่แล้ว ผมเรียนอย่างนี้คราวที่แล้วเนี่ยครั้งแรกตอนช่วงเดือนมีนาที่มันเกิดมาตรการ เอ่อ <coughs> เยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ย ไปที่ทุกคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนเนี่ยณขณะนั้นเนี่ยการระบาดมันเกิดขึ้นทั่วประเทศ นะครับเกือบจะทั่วประเทศแหละมีแค่บางจังหวัดเท่านั้นเองที่ที่ไม่มี แต่ณวันนี้เนี่ยสถานการณ์ณวันนี้มันยังมันยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะครับ จริงๆสถานการณ์เพิ่งผ่านมาได้ประมาณสามวันนะ สามสี่ วันเท่านั้นนะจากวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ความกังวลของนักเศรษฐศาสตร์พุ่งเป้าไปที่กลุ่มเปราะบางที่จะได้รับผลกระทบอีกเช่นเคยโดยเฉพาะการเยียวยาครั้งที่ผ่านมาก็ทำแบบไม่ทั่วถึงการระบาดรอบใหม่คงจะซ้ำเติมปัญหาเดิมหลายด้านหากรัฐบาลไม่สามารถหาจุดสมดุลได้ปัญหาคนตกงานหนี้ครัวเรือนก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนั่นรวมไปถึงคนจนที่จะเพิ่มจำนวนขึ้นด้วยเช่นกันขณะที่รัฐไม่ได้สร้างสวัสดิการทั่วหน้าไว้รองรับอย่างจริงจัง
โอกาสตัวนี้ค่ะที่เราเห็นว่าระบบสวัสดิการเมนูนโยบายที่มันเคยมีมาในอดีตเนี่ยมัน มันมันล้มเหลว มันไม่สามารถที่จะใช้งานได้ เราต้องออกแบบสวัสดิการในฐานะสิทธิ์เลยในช่วงเวลานี้เพราะเรายืนยันให้เห็นว่าเรามีเงิน ถ้าเราสามารถยกระดับ ตัวบำนาญผู้สูงอายุได้เนี่ยให้กลายเป็น สามพัน บาทต่อเดือน มันก็ทำให้คนแก่รู้สึกปลอดภัยคนแก่รู้สึกไม่แพนิคในช่วงเวลานี้การมีชีวิตที่ปลอดภัยเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่าโอเคฉันจะรับมือยังไงกับเหตุการณ์นี้ เราอาศัยจังหวะนี้ในการยกระดับสวัสดิการเงินเลี้ยงดูเด็กอะไรต่างๆยกระดับตัวนี้ในการพูดถึงเรื่องแม้กระทั่งเงินเดือนนักศึกษา นะครับการลดหนี้กยศหรือการพยายามผลักดันให้มีการศึกษาที่ฟรีอะไรต่างๆที่มันมากขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้แหละมันคือกลไกสำคัญในการที่จะทำให้รัฐบาลสามารถรับมือกับวิกฤตรอบใหม่ได้ เพราะว่าคนไทยที่อยู่ในสังคมเหลื่อมล้ำมากๆความแพนิคความวิตกเป็นเรื่องปกติที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกเราอยู่แล้ว ถ้าทำให้เราไม่วิตกก็คือการสร้างรัฐสวัสดิการนี้เอง
เมื่อตรวจสอบแผนการเงินที่รัฐได้กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทมาเพื่อใช้แก้ปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระบุว่าเดิมเงินกู้ที่เหลืออยู่จนถึงสิ้นปีนี้ได้เตรียมไว้ใช้ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจต้นปีหน้าอาจต้องเปลี่ยนมาใช้เพื่อการเยียวยาอีกรอบหากสถานการณ์การแพร่ระบาดยังคงรุนแรง วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน